สถานการณ์ชายแดนภาพรวมตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการหยุดยิงตามข้อตกลงนะครับแต่ว่าเราได้ติดตามข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องว่ามันมีการสู้กันเรื่องของสงครามข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วตอนนี้ทางกัมพูชาครับก็มีการโจมตีทางด้านของข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วถึงขั้นว่าต้องมาทำกันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับจากการแถลงของทางกัมพูชาพลโทหญิงมาลีใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็แถลงกันไป ก็เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการกลั่นกรองเนาะสิ่งที่เขาแถลงมาแต่ละประเด็น
แถลงทุกวันกลั่นกรองทุกวัน
แต่ทีนี้ครับล่าสุดมาถึงนี่ครับใช้เด็กนะครับเป็นเด็กชาวกัมพูชาออกมาพูดกล่าวหาทางฝั่งไทยว่าเป็นฝ่ายเริ่มอยากจะเริ่มสงคราม แล้วก็ต้องการจะมีการปะทะกันอะไรแบบนี้อยากได้ปราสาทของกัมพูชาคือทีนี้ก็เป็นลักษณะของเด็กที่เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยเอาข้อมูลใส่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็โดนปลูกฝังมานะให้พูดเรื่องราวให้พูดข้อความต่างๆเหล่านี้ออกมา แล้วก่อนหน้านี้ก็มีเคสของผู้หญิงนะแล้วก็คนชราอะไรต่างๆออกมาพูดด้วยแต่ว่าคราวนี้มันหนักข้อถึงขั้นว่าใช้เด็กแล้วนะครับใช้เด็กออกมาแล้วเหมือนกับอยากจะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะให้ประชาคมโลกเขาเข้าใจผิดนะครับทำให้ทางสบทก.ออกมาประณามว่าการกระทำแบบนี้มีความรุนแรงนะครับนี่ที่มีการนำเอาเยาวชนแล้วก็สตรีรวมถึงผู้พิการกลุ่มที่เปราะบางเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกปั่นสร้างความตึงเครียดเป็นการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็ยังถือว่าน่าละอายเพราะว่าเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ที่ควรได้รับการปกป้องนะครับโดยไทยเรายังคงยืนหยัดนะครับยึดหลักคุ้มครองสิทธิเด็กแล้วก็สตรีในเวทีสากลโดยจะให้ทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้ติดตามแล้วก็ดำเนินการผ่านกลไกสนธิสัญญาต่างๆเพื่อให้ประชาคมโลกเนี่ยร่วมกันเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำแบบนี้นะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ